ช่วงนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม iStudio ในบ้านเราโดยเฉพาะในกรุงเทพมีการปิดปรับปรุงครับ ปิดพร้อมๆกันหลายสาขาด้วยเช่น ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าสยามพารากอน การปิดปรับปรุงก็ไม่ใช่อะไรครับ เป็นตามนโยบายที่ Apple วางไว้ครับ ว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบร้านให้เป็นแบบเดียวกัน โดยตัวร้าน Authorized Reseller Version ก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยม ในโฉมใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็นโต๊ะวงกลมสีขาว ซึ่งสาขาแรก ๆ ที่ได้ใช้โต๊ะวงกลมสีขาวสาขา Central Embassy นะครับ สาขาใหม่กว่า Central Embassy ก็จะเป็นที่สาขา M Quartier จุดแตกต่างระหว่างสาขา Central Embassy กับที่ M Quartier แตกต่างในรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะ เช่นตัว Display หน้าร้านที่แตกต่าง สาขา M Quartier เนี่ยจะมีเป็น stand ขึ้นมา แล้วก็มีตัวถ้าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวเครื่อง MacBook สิบสอง นิ้ววางตั้งอยู่นะครับ ซึ่งร้านทั้งหมดที่กำลังปรับปรุงอยู่เช่นที่เซ็นทรัลพระรามเก้าที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก็ดีรวมถึงที่สยามพารากอนก็จะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบตัวโต๊ะวงกลมสีขาว ส่วนที่หลาย ๆ คนเก็งกันว่า เอ๊ะ เป็นการปิดพร้อมกันหลาย ๆ สาขาแบบนี้ เป็นการต้อนรับ Apple Watch ด้วยหรือเปล่า อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงครับ แต่ก็เป็นไปได้ว่าเป็นการปิดปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนโฉมเพื่อต้อนรับ Apple Watch ด้วยเช่นกันครับ